ที่สองกมธ.วุฒิสภาก็ผนึกจับมือสอบมติแพทยสภานะคะปมชั้น สิบสี่ หวั่นว่าจะเกิดเคสเลือกปฏิบัติแล้วก็ลามไปกระทบจริยธรรมแพทย์ความเสมอภาคกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าปัดว่าไม่เอี่ยวการเมืองที่จะโยงนะคะหรือว่าจะเป็นการเอาคืนในคดีฮั้วสวค่ะ นายแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติกุลสวในฐานะประธานคณะกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภานะคะแถลงกรณีการตรวจสอบข้อเท็จจริงของแพทยสภามีมติลงโทษในกรณีชั้น สิบสี่ ว่าขณะนี้การศึกษาเรื่องกรณีชั้น สิบสี่ มีมูลเหตุจากมติของแพทยสภาซึ่งมีการพิจารณาเรื่องจากคดีจริยธรรมของแพทย์ที่ถูกกล่าวโทษว่าปฏิบัติไม่ถูกต้องตามหลักจริยธรรมและวิชาชีพเวชกรรมในการดูแลผู้ต้องขังระดับสำคัญมากโดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจซึ่งนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาอุปนายกแพทยสภาได้เปิดเผยในที่ประชุมว่าที่ประชุมแพทยสภาได้มีมติตักเตือนแพทย์หนึ่งคนและพักใช้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมสองคน เนื่องจากการให้ข้อมูลเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงและข้อมูลหลักฐานที่ได้รับไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่ามีภาวะวิกฤตเกิดขึ้นกับผู้ป่วยรายดังกล่าว นายแพทย์ประพลบอกว่าข้อเท็จจริงดังกล่าวนั้นสะท้อนถึงความไม่โปร่งใสในการให้ข้อมูลทางการแพทย์และขุ่นเคืองต่อกระบวนการยุติธรรมที่เหลื่อมล้ำต่อการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังรายอื่นจึงเป็นเหตุให้คณะกรรมการทั้งสองคณะเห็นพ้องเพื่อพิจารณาศึกษาร่วมกันในครั้งนี้เนื่องจากคณะกรรมาธิการสาธารณสุขเล็งเห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อจริยธรรมและมาตรฐานทางวิชาชีพซึ่งเป็นหัวใจของระบบสาธารณสุขที่ประชาชนควรคาดหวังแล้วก็เชื่อมั่นด้านพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายสวในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายบอกว่าได้พิจารณาแล้วว่าการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนั้นอาจกระทบต่อหลักนิติธรรมและความเสมอภาคความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมซึ่งจากมติดังกล่าวคณะกรรมการสองคณะจึงกำหนดให้การประชุมมีการประชุมร่วมกันในวันนี้เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินการร่วมกันในประเด็นจริยธรรมทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ทำเพื่อกำหนดแนวทางให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นระบบราชทัณฑ์หน่วยบริการสุขภาพและองค์กรวิชาชีพมาให้ข้อมูลอย่างรอบด้านเพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์เชิงโครงสร้างและระบบโดยรวม เพื่อที่จะมีเป้าหมายให้จัดทำเสนอข้อเสนอในเชิงระบบและข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเสนอต่อวุฒิสภาและส่งต่อไปยังหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงเพื่อดำเนินการต่อไป ย้ำว่าการที่บุคคลหนึ่งได้รับการปฏิบัติที่อาจจะแตกต่างจากผู้ต้องขังทั่วไปโดยอาศัยการรับรองทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอาจเป็นสัญญาณของปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความยุติธรรมของประเทศซึ่งอาจจะถูกบิดเบือนขอย้ำว่าคณะกรรมาธิการสองคณะมิได้มีเจตนาในการทำลายเกียรติของวิชาชีพแพทย์แต่ทำรงไว้เพื่อความเป็นธรรมความน่าเชื่อถือของระบบยุติธรรมซึ่งเป็นพื้นฐานที่สังคมไทยควรยึดมั่นร่วมกันหากใช้ข้อมูลทางการแพทย์ที่คลาดเคลื่อนโดยไม่มีการถอดบทเรียนย่อมเป็นอันตรายต่อนิติรัฐของประเทศจึงเป็นวัตถุประสงค์ของการศึกษาร่วมกันในครั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีการแทรกแซงสองหน่วยงานทั้งโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์เพียงแต่เป็นการศึกษาในแนวทางข้อกฎหมายว่าจะให้อำนาจกับกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจให้ทำสิ่งใดได้บ้างหลังจากนั้นจะมานำเสนอให้กับประชาชนรับทราบซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาศึกษาไม่เกินเดือนครึ่งนะคะ นอกจากนี้บุญจันทร์กล่าวอีกว่าในขณะนั้นติดขัดเรื่องเวชระเบียนแต่ในการศึกษาครั้งนี้จะเริ่มต้นจากมติของแพทยสภาซึ่งกระบวนการศึกษาก็จะแตกต่างสามารถที่จะย้อนไปหาเหตุการณ์เบื้องต้นได้เป็นการศึกษาเพื่อการพัฒนาหากมีโอกาสในการแก้ไขตรงไหนก็จะเสนอวุฒิสภาซึ่งยืนยันว่าไม่มีการโจมตีทางการเมืองหลังเกิดเหตุการณ์เรียกสวซึ่งถูกกล่าวหาในคดีการหัวเลือกสวไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ